สมัคร2ห้องเรียนห้องเรียนละ 30 คน ก็มารับใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1-3 มีนาคม 2564 ใครที่ไม่มารายงานตัวถือว่าสละสิทธิ์นะครับ สละสิทธิ์แปลว่าอะไร สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้านะครับในช่อง Family Time by สามต้น วันนี้มาพบกับพี่ต้นกล้าพัทรินกลางถิ่นนะครับ เด็กชายพัทรินกลางถิ่นเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศชั้นประถมศึกษาปีที่3/10 โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ อย่าลืมนะ SMP โครงการพิเศษ ช่วงนี้เป็นช่วงของการสอบเข้า นะครับของน้องๆป.1 วันนี้ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนโรงเรียนเหมือนพี่ก้าโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศ ไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะ แนะนำโปรแกรม EP นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจภาษาอังกฤษ ก็ยกระดับอันนี้เลยนะโปรแกรม EP ซึ่งต้องผ่านอนุบาลมาอายุย่างเข้า 7 ปีนะครับ ปีนี้รับสมัคร2ห้องเรียนห้องเรียนละ 30 คน 30 คนแรกก็คือจะเป็น เด็กนะภายนอกแล้วก็ อีก 30 คน ก็จะเป็นภายในคือโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชและนครอุทิศสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่สนใจนะครับ ก็มารับใบสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1-3 มีนาคม 2564 ถึง เวลาเนี่ยก็มาตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 นาฬิกาอย่าลืมใส่แมสมาด้วยนะ และสมัครพร้อมสัมภาษณ์ในวันที่ 6 ถึง 10 มีนาคม 2560 สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมในวันสมัครคือ ทะเบียนบ้านฉบับจริงที่มีชื่อของเด็กและฉบับถ่ายเอกสารสูติบัตรฉบับจริงและ ฉบับถ่ายเอกสารทะเบียนบ้านของบิดามารดาฉบับจริงและฉบับถ่ายเอกสารหลักฐานการจบการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษายกเว้นนักเรียนที่จบการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลนครศรีธรรมราชณนครอุทิศ รูปถ่ายชุดนักเรียนขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูป สอบคัดเลือกในวันที่ 11 มีนาคม 2564 ประกาศผลสอบในวันที่ 12 มีนาคม รายงานตัวและชำระเงินในวันเดียวกัน เวลา 12:30 น.ใครที่ไม่มารายงานตัวถือว่าสละสิทธิ์นะครับ สละสิทธิ์แปลว่าอะไรอ่ะ โปรแกรม EP ต้องชำระเงิน 25,000 บาทต่อภาคเรียน และจะมีการมอบตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 มีนาคม 2564 อย่าลืมมาสมัครแล้วก็มาเรียนดูนะครับ สนุกแน่นอน มาเป็นรุ่นน้องของพี่กาได้ และคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Family Time by 3ต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ